อันนี้ห้องนึ่งนี่มีกี่ห้องครับพี่เนี่ย
อยู่โรงงานผมนี่มี 5,000 อยู่โรงงานที่1มีอีก 4,000 ก้อน ถ้าจะนึ่งจริงวันหนึ่ง
โอ้
9,000 ได้
สบายสบายเลย
2 โรงงานครับ
นึ่งเสร็จแล้วเราเอาไปไหนต่อพี่
นึ่งเสร็จก็จะมาเข้าห้องเขี่ยครับ
อ๋ออันนี้เป็นห้อง
ห้องหยอดเชื้อเข้าได้ครับ
อ๋ออันนี้เข้าได้ใช่ไหมครับพี่
ได้ครับ
อันนี้เรานึ่งเสร็จเราก็จะเอามาวาง
ใช่วางอยู่นี่ ห้องเนี้ยจะต้องไม่มีแมลง
อืม
เราเลยติดมุ้งลวดทั้งหมด
ครับ
พร้อมกับมีหลอด UV อีกรอบหนึ่งในการฆ่าเชื้อโรค
อันนี้หลอดอะไรนะครับ
หลอด UV
อ๋อหลอด UV
หลอด UV อีกรอบหนึ่งแล้วก็อากาศอยู่ในห้องนี้จะต้องไม่ถ่ายจากข้างนอกเข้าคือต้องไม่มีพัดลมเป่าเข้าปิดตายแล้วก็ดูดออก
ปิดตาย เอาดูดออกอย่างเดียว
ดูดออกอย่างเดียวครับ
แสดงว่าก่อนที่จะเอามาเนี่ยเขาก็ต้องมีคนมาตรวจเรื่องแมลงอะไรก่อนที่จะเอาเข้ามา
ครับใช่ คือถ้าเอาง่ายๆคือลดการปนเปื้อนให้น้อยที่สุด
ก็คือจะเพราะเราต้องการให้เห็ดเนี่ยเขาจะอยู่ของเห็ดเลย
สมมุติเราผลิตมา 5,000 ก้อนอ่ะ
ครับ
ถ้าเราตีเป็น 10% เราเสีย 500 แล้วเนี่ย
อืม
แต่ของผมเนี่ยไม่ถึงไม่ข้าม 2%
โอ้น้อยมากน้อยมาก
ครับ 5,000 นี่โดนไม่เกิน100อ่ะ
ถือว่าน้อยเลย
ครับก็อยู่ใน
ในเกณฑ์ที่รับได้
มันก็วัดกันที่คุณภาพตอนเราจะหยอดเชื้อผลิตนี่แหละครับ
หยอดเชื้อแล้วประมาณ